Drop you like a needle, drop you like, drop you like a needle, drop you like a needle, drop you like a needle.
ตอนไหนมันนิดยัง
ยังไม่ดียังไม่ดี ปั๊มไม่ดิ
โหล
เอากูยากบอกเลย
โอ้ไปวะ
ไอสัตว์
มันจะไปได้อะไรระยะมัน
ไฮเดอร์
หักหมดแล้ว
ควันยังบังกูเลยเฮีย
ใส่แฟลชไฮเดอร์ควันบังนี่กูว่ามึงควรพิจารณาแล้วนะเว้ยออม
ไอสัตว์ควันแม่งบังไอ้เฮีย
เจมึงทำอะไรวะ
ทำไมวะ
ไปอยู่ข้างบนเหมือนเดิมแล้วกัน
คีย์บอร์ดกูมัน
อะไรวะ
มาแล้วนะ
ทนายดิดแล้วทนายดิดแล้วไอ้เฮีย โคตรเฮียเลยไอ้สัตว์ดิดเลย
เอาแตก เอาแตก
เฮ้ย เสียงอย่างนี้ AW
เฮ้ยมีเวทไหนวะเฮ้ย
พี่กระโดน VS อะ
เฮ้ย
แบบดังตับ
เหี้ยโลระเบิดเอง
ตับ
อ๋อไอสัตว์ เวทเจอละ
เจอไหน
อยู่ไอป่าโลกอะที่เราไปเขาแล้วอะป่าสมอพี่ หินตรงป่าสมอใช่
เอาแตกอีกหนึ่ง
ทำได้
แตกป่าวะ เดี๋ยวถ้ามึงจะยิงทะลุพุ่มมาขนาดนี้ได้สัตว์
หน้าตรงหน้า ทนายได้ทีข้างหน้ามึงอะ
แตก
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ทนายได้วะ
ไม่ใช่สไน
ไม่ใช่เหรอวะกูเห็นมัน โดดมาตูมกูเลย ยิงตรงนี้แตก
เฮ้ยโดนนี้สไน SVD ไงเพื่อน สไนจริง
โอ้ยเอ้ยรู้ดิยิบหาย
บ้านสามมะเร็งกูอยู่
อุ้ยเหี้ยเอ้ย AW ยิงกู
ทำไมสามตัวเลยว่ะ
เล่นยากว่ะแม่งมัน
ยาหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ยากูว่าหมดแล้วอันเดียว
หินข้างหน้ากูก็มีไวทีเอาไงดีวะเนี่ย
แล้วกูดูอยู่ เอามันก็ได้นะ
กูไปไหนมันเห็นกูหมดเลยไอ้สัตว์
ห่วยละ
ไอหินเนี่ยไอทีเอ้ยกูเฮียตาไหนก็บนหัวกูอีก
อ่ะสไนด์สองตัวบนเขาเลยสามตัวเลยอ่ะ
เห็นว่าแดงสามมันทนายนี่แบบเก็บเสียงอะแบบยิงตบตบมือระวัง
กูเคลียร์ตรงนี้ไม่ได้กูก็ไปช่วยพวกมึงไม่ได้
รักกูไอ้เหี้ยบนเขาโอ้ย
แตกเดียวแตก
รวม
กูเฮีย M1 ไอชิบหาย
ไปครับ
ต้องเล่นล็อกเฮียต้องเล่นทนายกันคุ้มอย่างเนี้ย
มันเยอะเว้ยมัน
โอ้โห ไปนู่นกันเถอะไปฝั่งสามแยกเถอะ
แต่
กูเอา ทนาย
สอง โอ้
โอ้โหเหี้ยสองตัวเลย ไม่ไหววะ
วิ่งมาใกล้ๆดิ
ทนายอยู่ฝั่งไหนของวะ
ได้ยาแล้วกูตัดเจอกูไอ้ที่
แคน
ตอนนี้เรา
<laughs> อย่ายุ่ง
กายไปไหนแล้ววะ
อยู่เนี่ย
แตกแล้วไง
ยังไม่ตายนี่แหละ ทำไฮไลท์อยู่
ทำไฮไลท์อยู่เหรอวะ
มึงจะเอากูให้ได้เลยใช่ปะ อ่ะเอาดิมึงกล้ามึงก็ท้าเดียว เงียบเงียบแป๊บนึงนะ
ถ้าติดต้องไม่ได้ยิงกันนะ
ยอมไปสเปกเตอร์เอ็กไว้เฮียไอ้เฮียนี่กระโปรงมั้ง
ทำไมแตกไอ้ซัดไอ้เหี้ย
เก็บได้ไหมวะ
ไม่กูยังไม่เก็บกูยังไม่เก็บ มันมีตัวด้านหน้าอีกตัวหนึ่ง
ตรงไหนบอกมาดิสุกูไปช่วยมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บนเขา
สวัสดตกไปอีกหนึ่งชุด
ไปอีกหนึ่งไปอีกหนึ่ง มันอยู่ตรงไหนวะ
อ๋อเมื่อกี้แม่งตอบพระบาทเต็มผ้าหนุนเลย
ควายโดนยิงหลัง เอ้ยต้นไม้กูพุนไล่สัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียชัดเลยตัวเฮียเนี่ย
พี่ระวังระวังมันเกิดมันเกิด
โอ้กูไม่เล่นละไก่ตัวหน้า กูยิง
ตายเลยเฮีย
เฮ้ยรออยู่ เพื่ออะไร
กูพนันเลยปุ๊บ ไอ้กาย